กวิน เมื่อไหร่จะยอมตกลงเป็นแฟนกับเราสักทีล่ะ เรารอนานแล้วนะ ระวังจะโดนคนอื่นแย่งเราไปไม่รู้ด้วยนะ รู้ไหมว่ามีคนแอบชอบเราเยอะเลยแหละ
ไผ่พ่องที่แอบชอบอ่ะใครหู
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
เอ้า
แอบชอบก็คือแอบชอบสิโจ๊ะโละรู้เรื่องไหมเนี่ย ก็เขาแอบอยู่อ่ะเราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
โวกา
ไม่คุยกับโจ๊ะโละแล้ว กวิน ตกลงเราเป็นแฟนกันได้หรือยังอะ
กินข้าวหรือยังเจ้า
อรพินนี่อย่างอยู่ครับ
เฮียนอยู่เจ้า กินข้าวหรือยังเจ้า
กินแล้วครับอรพินกินหรือยัง
ยังเจ้า
นี่อย่างนะอรพิน
โจ๊ะโละเธอนี่ก็ชอบยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่วเลยนะ อรพินเขาก็คุยกับแฟนเขานะสิ
หูดีขนาดเลยเนาะเรื่องคนอื่นเนี่ยยากเจ้าตา
กินข้าวหรือยังเจ้า
เฮ้อเหอพวกเธอทุกคน คุณครูยืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นกันเหรอคะ
หันก็ครับครูสีผมครูแจ้งขนาดนั้นน่ะแค่ไม่อยากใส่ใจ
โจ๊ะโละเดี๋ยวเธอจะโดนหักคะแนน
ขอจุมาเตอร์ครับครูหยอกเล่นบ่ได้
เอาล่ะเอาล่ะ วันนี้เรามีนัดสอบปฏิบัติกันนะคะ
สอบอย่างครับครู
ก็สอบร้องเพลงไงล่ะโจ๊ะโละเธอนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ หักคะแนนเลยค่ะครูขา ใช่แล้วค่ะ สอบร้องเพลงเป็นคู่ เราขอคู่กับกวินนะ ร้องเพลงนกเขาคูรัก จุกรูจุกรู เฮ้อเหอใครบอกให้จับคู่กันเองคะ อ้าว ครูจะเป็นคนจับคู่ให้เองค่ะ
สมน้ำหน้า
คู่แรกออกมาค่ะ แก้วตากับอรพิน หนูกับอรพิน ใช่ค่ะ ออกมาเลย พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ไม่ค่อยพร้อมเลยค่ะครูขา เริ่มค่ะ แต่ถ้าตัวหูแล้ว ตัวจะเลิกอยู่ก่อน เฮาเลิกบ่ได้กะคนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความฮักมันควรจะมีสองคนเต้าอ่านตัวกับเขาจะฮักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วจะฮือเนี้ยจะได้ ก็หัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่ก่อละอายใจก็ตินอย่าฮือเขาแตกหัก
จางยัง
ขอแค่ฉันได้ฮักบ่แค่อันยังถึงนั้น